Hotline Thailand.
ข่าวดีมีให้ดู ข่าวดีสำหรับประชาชนชาวไทยในยุคดิจิทัล ที่ต้องทำธุระหรือติดต่องานเกี่ยวกับศาลในเรื่องคดีต่างๆ วันนี้ทางศาลแพ่งได้เปิดระบบใหม่ ไต่สวนผ่านวิดีโอคอล คู่ความไม่ต้องเดินทาง โดยศาลแพ่งเปิดให้บริการนัดไต่สวนคดีมรดก ผ่านวิดีโอคอล เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับคู่ความไม่ต้องเดินทาง เมื่อยื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดก ผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านทางเว็บไซต์ศาลแพ่ง โดยคดีดังกล่าวต้องเป็นกรณีทายาทให้ความยินยอมครบถ้วนแล้ว
โครงการไต่สวนผู้ร้องผ่านในระบบ อิเล็กทรอนิกส์ในเรื่องของการจัดการมรดก จะมองเห็นว่าเกิดประโยชน์กับประชาชนเป็นอย่างมากเพราะ ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถยื่นคำร้องผ่านระบบเว็บไซต์ของศาลแพ่งได้ประชาชนก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ไม่ต้องเสียเวลารวมทั้งไม่ต้องเสียค่าประกาศหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับในกรณีที่ทายาททุกคนให้ความยินยอม รวมทั้งไม่ต้องเสียค่าทนายความด้วยครับถือว่าเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายประชาชนได้อีกทางหนึ่งครับ
การไต่สวนคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดก ทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ e Filling of the Heritage Management Csae มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ของศาลแพ่งที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีวิล ดอท ซี โอ เจ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง คลิกที่เมนู การยื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ อ่านคำแนะนำและระเบียบที่เกี่ยวข้อง จากนั้นก็ลงทะเบียนใช้ระบบได้ทันที สาม กรอกรายละเอียดต่างๆให้ครบ ระบบจะทำการจัดทำเอกสารให้โดยอัตโนมัติ อาทิ คำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดก บัญชีเครือญาติ และบัญชีทรัพย์มรดก สี่ ครั้นเมื่อถึงวันนัด ศาลจะทำการไต่สวนผ่านระบบวิดีโอคอล หลังจากศาลมีคำสั่งแล้ว ผู้ร้องสามารถรอรับคำสั่งได้ทางไปรษณีย์ ซึ่งกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบ คู่ความไม่ต้องเดินทางไปศาลแต่อย่างใด โดยเว็บไซต์ศาลแพ่งได้เผยแพร่ข่าวประชาสัมพันธ์ถึงรายละเอียดในการไต่สวนผ่านวิดีโอคอล ที่ระบุถึงขั้นตอนการดำเนินการไว้อย่างละเอียด จนได้รับเสียงชื่นชมจากประชาชนว่าบริการได้ทันสมัยและเข้าถึงได้ง่ายในยุคดิจิทัลเช่นนี้
การใช้บริการของศาลเนี่ยศาลเองมอง เรื่องความยุติธรรมที่รับความสะดวกรวดเร็ว เป็นอันดับแรกเพราะฉะนั้นการที่ประชาชนสามารถมีทางเลือกในการใช้ในระบบดิจิทัลในการยื่นแบบฟอร์มผ่าน ออนไลน์เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกทางหนึ่งซึ่งทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงศาลยุติธรรม ได้โดยสะดวกรวดเร็วและเป็นธรรม ซึ่งจะเป็นไปตามนโยบายของท่านประธานศาลฎีกาและก็ของสำนักงานศาลยุติธรรมด้วยจึงเชิญชวนให้ประชาชนมาใช้ ประโยชน์จากโครงการนี้ครับ
Hotline Thailand.